ทุกคนครับ มื้อนี้แม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเลาอยากมาเบิ่งงานบอลลูน ลูกเขยดีเด่นก็ต้องจัดให้ล่ะครับ
นี่มาทำอะไรครับวันนี้ครับ
วันนี้พาแม่มากินข้าวค่ะ
เหรอกินข้าวอย่างเดียวเลยวะ
แล้วก็ แม่บอกว่าแม่อยากมาดูงานอะไรนะคะมานี่เลยมานี่เลย
เออ
อยากมาดูเลยนะคะ
งานบอลลูนค่ะ
งานบอลลูนของนครพนมนะคะ ที่แรกที่เดียว
ค่ะ
นี่เป็นวันสุดท้ายนะคะ ทุกคนคนเยอะมากๆ นี่มากับพ่อกับแม่นะคะ
เออ เออ
วันนี้เราต้องสานฝันให้แม่ให้ได้ เราต้องพาแม่ไปถ่ายรูปบอลลูน
เออ เออ
ไปกันเลย
กินก่อนไหมกินก่อนไหม
แม่ให้นั่งตรงนี้ไงเวลากินข้าวเลยนั่งดู
เหรอเออดูดูไหนครับ
ดูบอลลูนจ้า
นี่โอ้สวยนะสวยนะครับ
อุ้ยสวยเลยกินข้าวก่อนเนาะค่อยไป
อะไรนะครับ
กินข้าวก่อนแล้วค่อยไปดู
โอเค
นี่แหละครับผมบรรยากาศงานบอลลูนอยู่ติดริมโขงนครพนมเลยแต่ก่อนสิไปกองทัพต้องเดินในท้องก่อนครับ
เอ๊ะ ไงครับได้อะไรกินครับวันนี้ครับ
แม่แม่ดูเมนูก่อน อยากมาดูบอลลูนแห้งค่ะพี่น้องป้าคือเด็กหน่อยเนาะเออ
เออ
เอาเหมือนไปงานทาสอยากได้ปืน กับอยากได้ตุ๊กตาเออไปซื้อไหนก็ไม่ไม่สะใจเหมือนงานทาสนะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออ
เห็นในเฟซไงเห็นเขาแชร์กันก็เลยลองดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ๋อนั่นแหละเพื่อนในเฟซเป็นเหตุ นะคะก็เลยต้องมา
ลูกครบ ลูกครบลบชนะ
เออ
ไป
จ้ะโอเค
เป็นยังไงครับ
ตอนนี้นะคะ ก็ กำลังจะพาพ่อกับแม่ไปเดินดูนะคะ
อันนี้เขาจัดที่ริมโขงเลยป่ะ
จัดที่ริมโขง
โอ้สุดยอดครับ ยังไงเคยเคยเห็นไหมแบบนี้
ฮะ
เคยเห็นไหมครับแบบนี้
ไม่เคยเห็นค่ะ ครั้งแรก ใช่
เขาจัดกี่วันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่วันนี้วันสุดท้าย
หรอ
เออ
เออ
ไปครับไป
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง
โอ้ มาฮอดแล้วบรรยากาศข้างในก็งามอยู่เด้ล่ะครับ นึกว่าคนสิบ่หลายที่ไหนได้หลายคือกันตัวนี่ครับ งานแบบนี้เกิดมาก็บ่เคยเห็นคือกันครับ เห็นแต่เพิ่นถ่ายรูปอยู่ในเฟซโอ้ยเต็มไปหมดไหนๆเฮาก็มาทั้งทีแล้วครับก็ต้องถ่ายรูปให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก่อนเดี๋ยวเราสิน้อยใจเด้
ถ่ายรูปให้แม่ก่อนนะคะ
เหมือนนี่พ่อจะมายืนคู่นะ
พ่อไม่ยืนคู่ดิ
<laughs> หวานเกิน
<laughs> หวานเกิน
เป็นจังใดโรแมนติกบ่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าข่อย หวานเกิน
ครับถูกใจหรือยังถามแม่หน่อยหันทางหน้ามาหน่อย
แม่แม่แม่ ใจหรือยังคะ ใจแล้วใจแล้ว ถูกใจยัง นี่นะคะ วันหยุดพาพ่อแม่มาเที่ยว เออเหมือนเด็กน้อยอยากได้มาโป่ง
ตรงนั้นเขามีอะไรกันตรงนั้น
ไปเดินไปดูไหม
ไงบ้างครับหมูแอมครับ
ฮะ
สนุกไหมครับ
ต้องถามคุณแม่ค่ะ สนุกไหมคะแม่วันนี้
สนุกค่ะม่วน
ม่วนม่วนจอยๆ
ม่วนเลย
เออ
เดี๋ยวจะมีรูปนะคะ ใต้คลิป อืมรูปสวยๆรูปคู่ <laughs> โอเค
อ่า นี่ครับ
โอเคค่ะ แม่ปิดคลิปไปหน่อยพ่อกับแม่ปิดคลิปไปหน่อยค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย